หนึ่ง ขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ ขอขมาจากผู้มีพระคุณและขอพรจากท่าน เพราะพ่อกับแม่เป็นผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตและเลี้ยงดูเราให้เรียนหนังสือ พ่อแม่มีพระคุณ มีบุญคุณใหญ่หลวงกับชีวิตของเรามาก หากเราซึ่งเป็นลูกทำให้พ่อแม่ทุกข์เสียใจมาก จนต้องเสียน้ำตา หรือเสียทรัพย์สิน ย่อมเป็นกรรมหนักมาก ยังไม่ต้องสงสัย จะถ่วงหน่วงชีวิตของผู้เป็นลูก ปิดทางกั้น ความเจริญทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตพบเจออุปสรรคหนัก ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าขึ้น มีแต่ถอยหลังลง อาจเป็นเพราะกรรมหนักที่ทำไว้กับพ่อแม่ ผู้มีพระคุณนั่นเอง การกระทำสร้างรอยแผลไว้ในใจพ่อแม่ จึงเป็นกรรมขัดขวางความเจริญในชีวิตของลูกโดยไม่รู้ตัว เช่น เถียงพ่อ เถียงแม่ ทำสิ่งกระเทือนใจพ่อแม่ ทำพ่อแม่ร้องไห้ ด่าว่าคำล่วงเกินพ่อแม่ ทำร้ายร่างกายและจิตใจของพ่อแม่ หรือสร้างปัญหาให้พ่อแม่ต้องตามแก้ไข ขโมยสมบัติของพ่อแม่ ไม่สนใจไม่ดูแลพ่อแม่ เมื่อยามแก่ชราเจ็บป่วยตามสมควร ลูกที่ดีควรหยุดกรรมไม่ดีเหล่านี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ด้วยวิธีการขอขมาพ่อแม่ และดูแลพ่อแม่ให้ดี เท่าที่ลูกจะทำให้ได้ ถือว่าเป็นกรรมดีทำให้ลูกได้บุญสูงมาก ชีวิตจะเจริญดีขึ้นมาก ลดวิบากกรรมไม่ดี เบาบางหายลงไปได้ นั่นเอง ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนไว้ว่า ขออโหสิกรรม วิธีที่ดีมากที่สุดได้ผลเร็วดีที่สุด นั่นก็คือล้างเท้าพ่อแม่ ขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ด้วยการล้างเท้า หรือกราบไหว้ขอขมาพ่อแม่ และขอพรดีๆจากท่าน จะทำให้ชีวิตของลูกดีมากขึ้น โดยหาโอกาสในวันต่างๆ ได้แก่ ล้างเท้าพ่อแม่ในวันขึ้นปีใหม่ หรือวันพ่อวันแม่แห่งชาติ หรือวันเกิดของพ่อและวันเกิดของแม่ โดยกล่าวคำพูดขณะล้างเท้าพ่อแม่ ด้วยความระลึกสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ ด้วยคำพูดว่า กรรมใดๆที่ลูกล่วงเกินพ่อกับแม่ ด้วยกาย วาจา หรือใจก็ตาม ขอให้พ่อกับแม่ โปรดยกโทษให้อภัย อโหสิกรรมให้ลูกด้วย โดยอานิสงส์ที่ได้จากการขอขมา ขออโหสิกรรมกับพ่อแม่ คือทำให้ชีวิตของลูกเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้ ช่วยล้างอาถรรพ์ลดวิบากกรรมไม่ดี จางคลายหายลงไปได้